สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพบกับช่อง Preeyapath Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแพนเค้กกัน ตอนแรกว่าจะทำ vlog 1วันแต่ คือเมมกล้องมันไม่ได้นะคะ โอเค ก็มาทำแพนเค้กกันดีกว่าเนาะ เมื่อเช้านะคะ เราได้ไป CJ Supermarket มาและไปเจอสิ่งนี้ แป้งแพนเค้กนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้จ่าย ค่ะ เขาบอกว่า ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เราเติมนมเติมไข่ตรงนี้ โอเค เพราะมันง่ายมากๆ แต่เรามันมี 400 กรัม เราก็จะแบ่งมาทำเป็น 200 กรัมนะคะ ก็คือครึ่งถุงนั่นแหละ แกะยังไง ได้เลย นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ต่อมานะคะเราก็จะกะประมาณครึ่งหนึ่ง แต่มันก็ได้นะ ประมาณครึ่งนึง อุ๊ยลืมร่อนแป้ง เดี๋ยวเราไปหาที่ร่อนนะ ใช้อันเล็กนี่แหละค่ะทุกคน คือที่ร่อนอันใหญ่คือจะซื้อแต่ว่า แม่ไม่ซื้อให้ เราแบ่งมาสักนิดก่อน เพราะว่าอันนี้มันเป็นก้อนนะคะทุกคน ก้อน โอเคค่ะ ร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้แป้งประมาณนี้ หรือว่าจะเอาอีกไหม
ประมาณนี้แหละ
มันน้อยไป คือยังไม่ถึงครึ่งถุง ครึ่งถุงคือต้องประมาณนี้ เราไม่ต้องร่อน เราไม่ซีเรียส เรากินเอง นี่นะคะ
เอ้ยจะหมดถุงแล้วนะ
โอเค จะใกล้หมดแล้ว เราขี้งกนะคะ นี่ กล่อง เอากล่องแพนเค้กเก็บก่อน เฮ้ยติดเป็นก้อนเลยอ่ะ
ติดเป็นก้อนเลย
หนีบนะคะคลิปมาหนีบข้างๆ เดี๋ยวเราไปหาคลิปก่อน ค่ะเมื่อเราร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่หรือใส่นมก่อน ไม่รู้ เราใส่ก่อน นี่คือการคัดแยกไข่ แล้วก็ใส่นมไปเลยอ่ะเดี๋ยวคนแป้งให้เข้ากันก่อน เอ้ยใส่ไข่ไปเลยได้ไหมเอ้ยใส่นมไปเลยได้ไหม ว้าว
เฮ้ยเริ่มเข้ากันแล้วอ่ะ
มันเหลวไปปะ เฮ้ยเริ่มเป็นแล้วค่ะทุกคน แต่มันเหลวไปไหมกลิ่นนมมันแรงมาก
ได้กินเหรอ
กลิ่นนมแรงมาก เดี๋ยวขอไปเอาแป้งมาเพิ่มก่อนนะคะค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนเราก็ ผสมแป้งทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ผสมนมไข่ตีทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ปิดพักแป้งไป 15 นาทีค่ะ แล้วไปเจอกันตอน 15 นาทีค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ เมื่อ เราพักแป้งเสร็จแล้ว แล้วเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วนะคะ
15 นาทีผ่านไป
เราก็จะเทสกัน ว้าว แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ เริ่มเป็นไฟแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนมันสุกนะคะ จะเป็นยังไง ทุกคนคะสุกแล้ว ว้าว สวยงาม แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราอบมันอีกสักนิดหน่อย ไม่
อุ้ยสวยงาม
ก็สวยอยู่นะทุกคน แต่ไม่ได้สวยมาก เฮ้ยแป้งมันดูนุ่มมาก Oh my gosh ชูชูชู เว้ยจะต้องหาช้อนมาช่วย ชูชู เกือบไหม้ ก็น่ากินอยู่นะ
โอ้ยแผ่นนี้กลมสวยมาก เปิดไฟแรงไปเปล่า ทำไมมันเร็วจัง
โอเคค่ะ
เฮ้ยโคตรน่ากลัว
พี่แจ้งสวยค่ะ
เฮ้ยแบบนี้
เดี๋ยวมาพ่อมา
แล้ว
ค่ะ
การไอ้นั่นแพนเค้กมันต้องเอาด้านหนึ่งขาวแล้วอีกด้านหนึ่งไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
ฮะ
หาไม่ขาวตรงนะ อีกด้านเนี่ยแบบนี้คือเสร็จแล้วไม่ใช่ไง
ไม่ มันต้องพลิกกลับด้วย
ตะแดนเอากลมๆเลยดิกลมๆเลยกลมๆเลย โว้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 เฮ้ยอันนี้เอา ตะแดน
ยังไม่สุก
เบี้ยวเลยอะ น่ารักมากมันนุ่มมาก แผ่นนี้สวยมากค่ะ
บิวหลบบิวหลบมาถ่ายทางนี้ดีกว่า
เฮ้ยกลมบล็อกเลย กลมมาก ก็ปิด
เราปิดไว้5 4 3 2 1เราว่าควรทิ้งไว้10 20 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ปิ้ง22 23 24 25 26 27 28 29 30
เร็วๆรีบ
เป็น50วินาทีนะคะทุกคน
สวยอีกแล้ว
มันดูนุ่มมากเลยนะแต่ทอดมาทีไรไหม้ทุกที เอาเนยมาไหม
ลองดูเอามาทาที่กระทะเหรอ ตอนนี้ก็ได้ใส่เนยลงไปแล้วนะคะ My gosh.
จะบอกก่อนว่าเมื่อกี้นะคะ คือเราปิดกระทะ เอ๊ะปิดแก๊ส ปิดกระทะ ปิดแก๊สไปนะคะ มันก็เลยยังแบบไม่ผุดผุด ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพลิกด้านกลับ นี่น่ากินมาก นี่ค่ะเปียก เหนื่อยแล้ว
โอ้โห มันเหมือนไข่เลย
ดูใช่เหมือนไข่มากทุกคน กดจริง ไม่เป็นไรบ้านเราไม่ได้สกปรก
บ้านเราไม่ได้สกปรก
แต่ตรงพื้นนะสกปรก
ทิ้ง
น่าสงสารจริงๆ
กลมมาก แต่เวลาทอดออกมาก็ไม่กลมอยู่ดีแหละ แผ่นนี้อาจจะกลมก็ได้ ไม่กลมหรอก
เดี๋ยวนิดหน่อยเดี๋ยวนิดหน่อยทุกคน ไม่ต้องถ่ายแล้ว
ตอนนี้คือตอนที่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เราก็จะมาทำต่อไปดูกันเลย ตอนนี้ก็กำลังราดคาราเมลอยู่นะคะ
คาราเมลหรือน้ำผึ้งค่ะ
ไม่รู้สิ ตอนนี้น่าจะหวานเลี่ยนแล้ว
เสร็จแล้วค่ะทุกคน
นี่ทำเป็น intro ปึ๊บตีดีเดตีดีเด ปิ๊งนี่ เรียบร้อย
เรานะคะก็จะไปให้ผู้ใหญ่ชิมกันเลย
ไป นี่ชิมเองนะคะ
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ
ฮะ
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ
บอกคือแล้ว
อยากกินแล้ว เพราะฉะนั้นขอแผ่นใหญ่นะคะ
เอ้าลืมเอาถ้วยมา
นี่นะคะไข่เจียวฟูๆของเรา <laughs> เดี๋ยวเราไปกินกันทุกคน